สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว โน๊ต เชิญยิ้มโพสต์ล่าสุด เท่ง-โหน่ง เคลื่อนไหวถูกใจทันที นักแสดงรุ่นใหญ่โน๊ต เชิญยิ้มที่ฝากผลงานหน้าจอไว้มากมายนับไม่ถ้วน มีแฟนคลับติดตามทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ และแน่นอนเขามักมีข้อคิดดีๆบวก พลังบวกส่งถึงแฟนคลับอยู่เสมอ อย่างล่าสุดได้โพสต์ข้อคิดที่ว่า ถ้าคิดได้ให้ช่วยคิด ถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำ ถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือ ถ้าร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจ แม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้สงบนิ่ง อย่าสกัดกั้นและวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่สร้างสรรค์ ในสิ่งที่ตนเองไม่อยากทำและไม่รู้จริง พร้อมแคปชั่นมุมมองของความคิด ท่ามกลางแฟนคลับกับกดเข้ามาถูกใจ ขอแชร์ทางด้านเท่งโหน่งก็ได้เข้ามาถูกใจคอมเมนต์อีกด้วย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาณที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ